ตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ สี่ ตุลาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ
สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ไอ ดี ไลน์ และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม
ตรวจผลหวยฮานอยทุกวันทุกสำนัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ สี่ ตุลาคม เลข สาม ตัวบนออก หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า เลข สอง ตัวบนออก เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เลข สอง ตัวล่างออก หกหนึ่ง หกหนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ สี่ ตุลาคม เลข สาม ตัวบนออก หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า เลข สอง ตัวล่างออก หกหนึ่ง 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 ครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ